สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มากินหอยนางรมกันมา เนี่ยค่ะ วันนี้ลงทุนไปหาเก็บผักกระถินนะคะ ก็อยากกินเนี่ยแหละค่ะ หอยนางรม แต่ว่าไม่มีอะไรนะพริกเผาใช่ไหม แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แก้หิวนะคะ อยากกินตั้งนานแล้ว วันนี้ได้มีโอกาสก็กินกันซะเลย มากินด้วยกันนะคะพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลาย น่าอร่อยมากเลย ดูสิหอมเจียว ตะกี้หอม เอ๊ะเจียวเองนะคะเนี่ย น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด เห็นแล้วน้ำลายหกเลยค่ะตอนนี้ ไปกินกันดีกว่าค่ะ น่าทานมากๆ หอมเจียวเองนะคะ กรอบ มากินกันค่ะ สิ น่าทานมาก ยั่วๆนะคะ ยั่วๆ ยั่วๆนิดหน่อยก็ไปแล้ว ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวคงต้องเอาน้ำจิ้มเนี่ยเทราดเลยนะคะ ตักกิน อร่อยกว่านะ อืม สุดจัด ไปแล้วค่ะ ขอตัวกินนะคะ คลิปนี้ เอามาโชว์แค่นี้แหละ คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ